มาจับจอง โอ้ยหนาวอ่ะ สู้ทนดิ้นรนหวังสักวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งร้อยห้าสิบคนพี่น้องกดไลค์กดแชร์อย่างเด้อ คิดถึง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยังมาแต่งหน้าเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ สวัสดีทั้งแปดร้อยสิบห้าสิบคนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ สวัสดีพี่ซันนี่
ครับผมรบกวนก่อนไม่นะ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ชัดมากเลยแหละ แต่ว่าแบบยังบ่ชินกะ ฝนไม่ตกนะคะพี่น้อง ฝนบ่ตกค่ะตอนนี้ แต่ว่าก็บ่แน่ก็บ่รู้ สวัสดีน้องๆ แฟนคลับ ทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พันสองแล้วขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะมื้อนี้เรียนอยู่บ้านห้องค่าค่ะ อันอยู่ยโสธรพี่น้อง บ้านนี้อันเคยมาล่ำเด้กับปฐมช่วงสงกรานต์เรียนแป้งกันม่วนคักขนาด ขอบคุณค่ะพี่วุฒิ เอาวางไว้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีแม่กาย อะไรนะคะ
ช่วงช่วงรับก็ใส่ เป็นธรรมดาครับ
อัน
แล้วจะสะดวกก็แค่ครับ
เนาะ <laughs> คิดถึงจังไม่ได้ดูนาน เอฟ ซี เกาหลีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี น่าจะเป็นน้องเนาะ น้องบิวธีระเมธระเบียบวัฒนศิลป์ด้วยนะคะ อยากไปหาพี่แอนสอดแจ้งค่ะ สอดแจ้ง มาแล้วน่ากินมาแล้ว ยังมากินเขาเลย ตื่นประมาณหาโมงแรงมื้อนี้
เราเปลี่ยนปลั๊กต่อยัง
น้ำมันละทองน้ำมันละทอง
นี่ไงว่างนอนเลย
สวัสดีค่ะ คิดฮอดคิดถึงจากค้อนสาร คิดฮอดคิดถึงสุขูสุขคน ขอบคุณดาวห้าสิบดวง
พี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่แบงค์ เลนนั่น สี่ทุ่มล่ะ แต่แอนว่ามันสินั่น
เธอตัวแล้วต้มไก่ถ่านเตี๋ย
อันเออว่าสิมาเนาะฉันกับเมื่อยเนาะสู
เมื่อยหรือตื่นบ่ายสามเลย แล้วทุ่มอีก
สามสิบเอ็ดนครสวรรค์พี่แหม่มเจอกันเลย
เปลี่ยนเกลียวเป็ก
อยู่กันหลายคนค่ะ อยู่กับทุกคนอยู่กับเดอะแก๊งนี่แหละ
มันมีพี่อยู่ออสเตรเลียเขาฝากตังค์มาให้
หรอ
พันหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เอาฝากให้น้องอีด้วย
อ๋อป้าดเอ๋พ่อยมานี่เด็ด
ต่างประเทศบอก
มาไล่เหรอได้นี่
อ๋อสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรก่อน เดี๋ยวค่อยคล้องทีเดียว
ทำอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมาขอบ
อัน เที่ยงปะ น้องไปซื้อกับข้าวอยู่
โอ้ยกินนี้กับมือ
เสือเท่าหอดไว้เด็ดหอดแล้วน้อยหนูหิวเขาแล้วบอกว่าเราเห็นนั่งกิน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้มันดูด้วย
สู้ๆขอบคุณพี่จ๋อมครับ
อะไรนะ บัวเลิกงานได้มีปิดอันหลังลานแล้วก็มาเลย
แก๊ปกิโลสูตร
มากับอะไร
ขอบคุณดาวสองร้อยห้าสิบดวง
อะไรเขาไม่โอม
กินเข่าไปจ้า
เอ้เราก็ลงไป
ไม่หนาว คุณหลาร้องเพลงแล้วคุณหลาคิดว่า
เดี๋ยว
ขั้นมือมือขึ้นอีกก็ร้องเพลงร้องเพลงลงมาเหงื่อแตกเนาะมันเอา
เออหนูเอามาอยู่
ยี่สิบสองเจอกันอุดรนะคะ
เอาเอา
ยี่สิบเอ็ดอยู่เมืองเลยค่ะบันติดต่อ สวัสดี
ทางสำนักงาน
พี่โยชิออนซอนอีสานด้วย ออนซ่อนจมูกงาม
ประกาศ
อ๋อขอบคุณค่ะ งามอยู่ติ
อายุผม
หนูเห็นหน้าเจ้าของเสมอ ไล่นานๆ คันเพิ่นก็เหงาคือกันน้องไปซื้อกับข้าวอยู่
ตามสั่งร้านนู้นอร่อยมาก ร้านนี้ มีร้านตามสั่งร้าน
อ๋อ ครอบครัวแอนอยู่ไหน ได้ยังกินข้าว พี่ดีทำปลาส้ม มาให้
อันนี้มันอร่อย
ยังบ่ทันได้กิน แต่งหน้าก่อนแต่งหน้ารอรองพื้นรอ
แจก พวกในบ้าน
ฝนตกบ่น้อบ่ตกจ้า สวัสดีน้องบี แวบๆจ้า
จำได้ว่าวันนี้วิ่งแบบโคตรเหนื่อย
เพิ่นบอกว่าสี่ทุ่มแต่แอนว่ามันอาจจะเลทอยู่ เลทไปอีกอยู่ค่ะเพราะว่าเวทีบ่ทันได้แล้วเลย อ๋อพี่แจม <laughs> ถือเลขเพิ่นเนาะ มักบ่าวรุ่นน้องให้ฟังแหน่ เพลงเพื่อชีวิตตอนนี้ โอ้ยน้อ
ร้องเพราะมาก
เสียงผู้ใดจ้า
เสียงดีจังเลย
วันที่สิบห้าไม่ได้ดูโชว์แอนเลยตั้งใจอ๋อได้ค่ะ สวัสดีพี่ดาว สวัสดีพี่แววค่ะเมืองเลยพอกันเด้อพี่แววมาหาแอนเด้อ คิดฮอดพี่แอนเด้สวัสดีพี่อ้ำ อุบลค่ะ มื้อนี้คนหลายแท้เป็นตาอบอุ่นโอ้เฮานั่งเต้นร่วมมื้อนี้ ร่วมญาติตัว
ต่อห้างล่าไกล
ลำอยู่ยโสธรจ้าบั้งไฟโกจ้า ยโสธรบั้งไฟ โกเอ้ามื้อนั้นฉันก็ไล่อยู่ยโสนี่ตัวแม่ มื้อนี้ก็ไล่อยู่ยโสอีกเด้
เฮ้ยเขาได้เรียนที่ต้มบ่เว้ย เบิ่งโป้งเลย ว่ายโสเนาะ
สามสิบเอ็ดศาลเจ้าไก่ต่อลาดยาวอ๋อเจอกันนะคะนครสวรรค์นะคะสามสิบเอ็ดนี้นะคะ นครสวรรค์นี่ก็ซ้ำบ้านยายอันเด้
ไม่รู้ไงว่าจะมาดูหมอลำ
ก็ฉัน
อีกอย่างมันก็ฝนตกด้วยแล้วที่ทำไง
คือ
ก็เลททำงาน
เมียน้อย
ที่นั่น
มีคิวมาสกลบ้างไหม น้องแอนมีแฟนหรือยัง ไม่บอก <laughs> สวัสดีค่ะแวบแวบ แวบๆตอนนี้กำลัง จะทะยานเข้าสู่หนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนแล้วนะคะ
แกของแกมันติดสามในมาแรงเลยนะ ไม่ใช่ห้าในมาแรง
เอาสามมันแป๊บเดียวแม่ฉันเลยบ่เว้า
จะฮอดคือเก่า
บ่เอา ผิดหวังยังกินข้าวแซ่บ แอนอายุยี่สิบแปด ย่างยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ดูวันนี้กับ
เฒ่าแล้วค่ะ กินข้าวกับหยังคืองามแท้เอาไปเบิ่งอยู่ใน YouTube เด้ ไปเบิ่งอยู่ใน YouTube คลิปล่าสุดเด้อมันสิมีคำตอบที่พี่น้องถามว่ากินข้าวกับหยังคืองามแท้ <laughs> ยโสหนาวไหม พี่แววแอนว่าวันที่ยี่สิบแอนจะไปเชียงคานก่อนเพราะว่ายี่สิบเอ็ดแอนเล่นอยู่ เมืองเลยใช่ไหม
นี่ไงขนม
แอนอยากไปเที่ยว โอ้ยมีแต่ไห้บ่มีเวียกนับดาวไห้อย่างเดียว เขาเจ้าซื้ออันนี้มาให้หอยแครง น่าอยากแฮง
ยั่วเลยจ้ะ ร้านหน้าเวทีไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงแป้งก่อน ไปกินได้เลย ชุดซุ่มสีข้ามข้างหลังหนักมาก สวัสดีพี่ก๊อฟจ้า พี่ตุ้มด้วยนะ
เลย
ปลาแดกบองแซ่บคักมื้อคืนก็กิน สวัสดีคุณยายค่ะ ฟังทุกวันแวบๆ
เลยไหม
กินบ่ได้มีหม้องนั่งบ่
ไหนบอก
ไหน
ได้อยู่อะไรอะไรกันนะเสื้อเขียวเลยนะ เนี่ย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้คนเบิ่งหลายเดะเนาะ พันสามนี่ แต่เก่าบ่ค่อยฮอดปานใด อ๋อ พี่เป็ด ถ้าได้อยู่บ้านติ ไม่เป็นไรค่ะ เอาหยังมาฝากอีกพอแล้ว แต่อั่น รังนกก็กินบ่ทันเบิดอยู่ น่ารักเหมือนเดิมติดตามตั้งแต่อยู่ประถมบันเทิงศิลป์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากให้พี่แอนโสดๆ <laughs> โสดบ่ได้ดอก โสดแต่เวลางานไหมคะ โสดบ่โสดก็อยู่นำแฟนเพลงคือเก่าเดะล่ะ บ่ได้เกี่ยวกัน มันคนละส่วนคนละหน้าที่กัน เพราะชีวิตหลังเวทีชีวิตหลังจากการทำงานแล้วมันก็จะเป็นชีวิตอีกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอีกโลกหนึ่งของเรานะคะ ซึ่งเราก็ต้องมองในมือทางหน้าไปอีก เจอกันยี่สิบสองค่ะ เอฟ ซี อุบลค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเขาจะรัก ถ้าเขาจะรักมีแฟนเขาก็รัก
เอา
เอาเอาก็แม่นตัวเนาะ เอฟซี
เมื่อคืนลืมเหมือนขึ้นเต้นเพลงเธอไหมถ้านางสัว
ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
ไม่แจกแกส่งรูปมาแล้วแต่ว่าไม่แจก
เอฟ ซี ซ้ำสูง
ตอนแบบแรกกับไม่ชอบ
<laughs> บ้านข้อย
ระหว่างคือเขาไม่เราอยาก
สวัสดีค่ะ
ก็แตกหัวเย็บ
จมูกเหมือนฝรั่ง หือ เหรอคะ
เอา
วะ
หนูก็บ่รู้
มาหลอกถามฉัน
ออก
ตลาดกินข้าวยัง
กินกินแล้วพี่กินเลยถ้าไปกินที่ร้าน
แม่ใหญ่อั่นดีเจ้ามา
อยู่หลังนี้
มัน
ยายอิหยังไว้นี่ <laughs>
มันเหมาะกับ
โสดบ่โสดก็ติดตามคือเก่าโดยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปไลฟ์ยูทูบหน่อย
เอฟ ซี ครับ ขอบคุณค่ะ
ไปไลฟ์ไม่ฟรีนะ
เมื่อกี้อั่นมันมีเสียงเพลงก็เลยบ่ไลฟ์ YouTube ใช้รองพื้นเล็บร่อนค่ะ สองสี่ศูนย์เบอร์ นี่อันนี้นะ
มาดามปอนก็มาได้เหมือนนี้
ไผก่อ
มาดามปอน
ไผวะไผก่อ
มาดามปอนพี่ปอน
ป้อนไหนวะ
ไปอีตุตา
เห็นหน้ากันอยู่อ๋อดอก
เราจะเจอหอยคางอีกอย่างหนึ่งตึกๆนี่คือหอยคาง
ถ้าเขาจะรักมีแฟนแล้วเขาก็รัก
เอาจะไปทำได้เหรอ่
ใช อันมันก็เป็นคิงอุ่นๆอยู่บ่เซานี่ล่ะพี่น้อง มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะ มันบ่ได้มันบ่ได้พักผ่อนแหม มันมีแต่ไปกับไป เราคือจั่งเราสตาฟไข้ไว้นี่แหม เอฟ ซี โขงเจียมค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย พี่น้องหลายหม้องหลายบ่อนเข้ามาทักทายกัน
ที่ทำกันนะ
ฝนตกดูแลสุขภาพแหน่เด้อค่ะ
ถามข่าวกูเลย
เออได้ยิน ดูหมอลำแล้วก็กลับประมาณ ดูหมอลำ
พี่ดีขึ้นไปนั่งบนเออเออว่าสิบอกคือมั่งมั่ง
นี่ถุงกับข้าวนี่
นี่นี่อันนี้เอาเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เอาไว้ข้างบนนี้ก็ได้ พี่ได้ กินข้าว
จะมาคอยดูอะไรแบบประมาณสี่ทุ่มขับรถไปประมาณห้าทุ่มเนาะ เขาไม่ได้ไปแวะไหนหรอก
อิสราเอล ใช้แป้งชีด้วย
เพื่อนตีกัน
ชิง
ผมมาดูแลตัวเอง
สู้สา เทวตาอย่าเมา
โอ้ย
โอ้ย ขนาดว่าได้กินได้เนี่ย
อุ้ยเขากินแต่เที่ยงถูก
มี โอโอ้ยพี่ดี
นั่นนะ
ผมเลยเธอเมา
ไข้แน่เหรอคะแอนกินกินเขาเอ้ยกินยา ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟัง สิเฮ็ดให้ผ่าน
อืม
ดึกอยู่จ้า เวทีบ้านแนวอยู่
อะไร
ที่บ้านโนนซำสูงขอบคุณจ้าเล่นไกลบ้านยี่สิบสามเล่นไกลบ้านแม่นจ้ะเล่นไกลบ้านอีก
มานั่งไง
ห้าไว้โหลดรวมเพื่อจะกิน เขา เอฟ ซี จาก พี่แอน เอฟ ซี จากพี่แอนมานะ เอฟ ซี จากญี่ปุ่น สวัสดีด้วยนะคะ ฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตกนะคะ
ไม่หาโทรอยู่นะเหลือก็จะไม่โลก
อืม เอฟ ซี ชนบทยังไม่กินข้าวเลยค่ะกำลังจะกิน
คนละลาย
ฮะ
มันน้อยค่ะโมเมนต์ฉาด
เอ้า
ยายนะคือ
อันพับทาแป้งเราไปไสเบิด
อยู่ในบ่อ
แป้งอะไรแป้ง
พับ พับ ฟองน้ำอยู่ไส
เห็ดดอง
วันนี้ระเบียบเล่นเร็ว
ได้แล้ว
เป็นเรื่อง
บ้านผมโดนรั่วมาก
ขอบคุณทุกคนที่รักกัน คุณอยู่รายการ Lady Plaza อ๋อ ขอบคุณค่ะ
หืม ฮะ
ใครกินมาได้
ใครกินบ่ได้
ใคร
เป็นอย่างที่กินบ่ได้
เพิ่นกินคูเพิ่น
ใครกินบ่ได้
คูมันบ่ได้
กินบ่ได้กะที่ทิม
อืมกินได้อยู่อั่น เจ้า
มันไม่ใช่ไข่มันมีปลาด้วย
กินได้อยู่
เออ
กิน
ผสม
ดวงจันทร์อยู่นี่ล่ะจ้า กินอยู่บ่
หือ
อิหยังนี่
เก้าสิบ
บ้านวังโพน
อะไรน้ำจิ้ม
ขอบคุณค่ะ
น้ำจิ้มไก่
ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพด้วย ขอบคุณมาก ๆ เลยเช่นกันนะคะ ซื้ออะไรมาจวง
กะเพรา
เออ เอา เอาข้าวกะเพราน่ะมา ก็ ขอบคุณค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
กะเพราไส้มินิ ปลาส้มทอด
ต้องกินก่อน
การจ้ะ
ขอบคุณพี่สาลี่ค่ะ อันซ้ำนี่ก็งามแล้วบ่ ขอบคุณเจ็ดร้อยดวงด้วยนะคะ ดาวเจ็ดร้อยดวง ขอบคุณมาก ๆ เลย เอฟ ซี โคราช กินข้าวก่อน เพราะว่า มันสิยาวบ่มีเวลากิน
เอา
อุ้ยข้าวเยอะมาก อันนั้นมีอะไรบ้างวะ มีเกาเหลา
มีลูกชิ้นมีปลาหมึกมีเกาเหลา
ชิ้นเก็บไว้ก่อน
คุณสอง
มาแม่ยังแบ่ง กินวะว่าเขา
มา
หืม
เย้ ดับไฟ Happy
แต่ยังแบบไหน
ไม่ละอ๋อ
นี่นะน้อย สมอหลีแฮะ นำซีลูกหอย
ขอบคุณค่ะ
เวลาพอกินข้าวติ นี่เป็นเสียงวอนวอน
นี่มีพัดลมมีแต่ตกเนาะ ลงไปเล่นตก เสียงอีแนนเล่นหน้า
มา ต่อ กินไปเขา
โอ้แต่นะ
เอาอันนี้ขยับไปก่อน อ่าผลไม้ขยับไปนู่นนั่นแหละ
ไม่ตามมาอ่ะก่อนเจ้า
เอามาผมเออเดี๋ยวก็ได้
มาแม่ไม่ใช่แบ่งมานั่ง
สะพายมาสะพายหลังมา
เร็ว ได้เอิญดูปะนั่น
กล่องอันเดียวนะเผ็ดเด้อ
กินข้าวก่อนนะคะ กินเยอะมากมายแนวกินหลายอยู่พี่น้อง บ่ไหวแล้วตอนนี้
แก้ว ข้าวเหนียวก็มีกัน
ไอ้ยะ โอ้ยอุปสรรค มาแอปไทยทำเป็นปิด ควยทำนิกรม ยา แกะก่อน อันนี้เอาไว้กิน
โอ้มันมีอันก๋วยเตี๋ยวพร้อมกัน ก็ว่าอยู่มันคือ อ่าซีเพ
กินแล้วเหรอคะ
อันนี้มันมีก๋วยเตี๋ยวน้ำ
มาเด้
กินยอดมันมาแล้ว
อ
เอาหอย เอาหอยทาก
อะไร
ยังกินแล้ว ซื้อมาไว้เผื่อหิว
มากเลยนะ
ได้
ไว้
เย็นนั่ง
มันจะไม่ขาด
โอ้ยมันหลีเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ว่าดอก
กิน
กินกินด้วย
กินผู้เดียวหมดมีแต่ โดดคนเดียว
เนี่ยมาแม่ไม่แบบ
อืม
นี่ไหม แซ่บอยู่จ้า กินข้าวกันเด้อเดี๋ยวไหลไหม